สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูสุ วันก่อนเด็กๆได้เรียนรู้การเขียนพยัญชนะไทย ในคลิปที่ผ่านมา วันนี้คุณครูสุจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องการเขียนงองู ที่ถูกต้องเป็นแบบไหน ก่อนอื่น เด็กๆเคยเห็นงูไหม งูมีลักษณะเป็นแบบไหน สีอะไร เด็กๆเข้าใกล้งูได้ไหม เข้าใกล้ไม่ได้ เพราะงูเป็นสัตว์อันตราย เด็กๆไม่ควรอยู่ใกล้งู เด็กๆ เวลาเด็กๆเขียนงองู งองูต้องมีมีหัวเช่นเดียวกัน วันนี้คุณครูสุจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องการเขียนงองูที่ถูกต้องเป็นแบบไหนไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ
เขียนหัวกลม ลากเส้นตรงลงมา แล้วก็ลากเส้นตรงแนวเฉียง เขียนหัวกลม ลากเส้นตรงลงมา แล้วก็ลากเส้นตรงแนวเฉียง
คุณครูสุจะให้เด็กดูวิธีการเขียนงองู กันอีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ
เขียนหัวกลม ลากเส้นตรงลงมา แล้วก็ลากเส้นตรงแนวเฉียง เขียนหัวกลม ลากเส้นตรงลงมา แล้วก็ลากเส้นตรงแนวเฉียง
หลังจากเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการเขียนงองูแล้ว เขียนให้สวย เขียนให้ถูกวิธี ให้เด็กๆไปฝึกเขียน ถ้าคนไหนเขียนไม่ได้ หรือเขียนไม่คล่อง เด็กๆต้องฝึกเขียนบ่อยๆ จะได้เก่งๆ วันนี้คุณครูสุมีกิจกรรมสนุกๆ มาให้เด็กๆดู เปิดใบงานแบบฝึกทักษะเล่มสีชมพูค่ะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะงองู ให้ถูกต้อง ให้สวยงาม ไม่ออกนอกเส้น พยายามทำใบงานอย่างตั้งใจนะคะ สู้ๆค่ะ เด็กๆทำเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งคุณครูที่ไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะ รบกวนผู้ปกครองช่วยสอนการบ้านเด็กๆด้วยนะคะ แล้วพบกับคุณครูสุใหม่ บ๊ายบาย